สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 3 ตุลาคม 2567 นะครับท่านผู้ชม เวลาประมาณบ่าย 2 จะบ่าย 3 นะครับพา FC แฟนคลับทั้งช่องครับ มื้อนี้เดินทางครับผม มาหาปู่ที่ทุกคนรอคอยพี่น้องมาหาปู่05นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับปู่วงกลมให้เลยครับผม 59 พี่น้อง มา 59 ตรงๆนะครับ แม่นคักเนาะครับท่านผู้ชม เอามือนีผ้าเดินทางนะครับ มารับชม งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นะครับ เพื่อได้ไปหาหยิบจับหาสั่งจองสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่เนาะพี่น้องเนาะ มาหอดมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเขาไปกราบนมัสการปู่ นะครับ ไปรับชมนำกันนะครับท่านผู้ชม ปู่อยู่พอดีนะพี่น้อง เอาเข้าไปหาปู่นำกันครับ กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการ
เจริญพร
ท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าทำบุญนำปู่
เอาส
เอาสาธุ
สาธุโชคโชคมัน
ให้โชคให้หมานอีก
ออกพรรษา
เนาะพี่น้องเนาะ
อีกอ่ะ
แม่นคักท่านผู้ชมโอ้พี่น้อง
แม่นคัก
59 ตรงๆ วิ่งปูว่า7กับเก้าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสูตรสี่ทิศก็59เนาะปูเนาะ ปูวงกลมให้59กับ97เท่านั้น ชุดที่วงกลม โอ้เนาะปูเนาะถือว่าพี่น้อง
มันปลาบ่ได้ขายบ่ได้เรียกโบราณเนอะ
59 ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับปู่05พี่น้อง นะครับเอามานี่เดินทาง มาแล้วนะครับ งวดวันที่ 16เนาะปูเนาะ
มันตัด00เนาะ
นี่
โอ้
ลอตเตอรี่นี่ก็ได้จังๆเลยนี่แต่ว่าเบาเท่ามันเอาแตะเกาหาปู
ที่ ก็คือกันกับนี้เอ้ย
เอาพี่น้อง
เอาไปบรรทัดกัน
มาหาปูแล้วให้ปูลงให้นะครับ เพื่อได้ไปหาหยิบจับ สลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่นะครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567นะครับมื้อนี้โชคดีที่ปูอยู่ ปูไม่ได้ไปงานทอดเทียนมาครับผม
กูเอารถไปนั่นบ่กินน้ำมันได้ไปเขานั่นมันบานเขามันเป็นน้ำอากาศเขาหน่อย
โอ้
เปลี่ยนอิหยัง
ครับ
ไปสักวันว่าซั่น
ก็เลยบ่ได้ไปบ่ปู
เลยบ่ได้ไปบ่ทัน
ไปว่าท่าน
เจ้า
ครับผม
บัก550นี่ล่ะมันคือนึงมันบ่เฮ็ดให้จักเที่ยอีก
ทะเบียนรถปู550พี่น้อง
โอ้ยเนาะอีพ่ออีแม่
เอา ครับเลขสี่
อ้าวสาธุบาดนี้เขาเรื่อยๆเด้อปู่เอ้ย
นะปูให้เขาเรื่อยๆนะปูเนาะ
ร่ำเขารวยถ้าแต่นำรัฐบาลในของเงินหมื่น
<laughs>
ใส่ปัญญาเอาตัวเฮาก็ได้
ครับผม
วันที่ 16
16 ตุลาคม 67 ครับปู
16 ตค 67
ครับ
โอ้
ครับ
05บ่ออกอีกบ่ปู05
ออกก็ได้หาเก่าปูก็จะศูนย์หาตัวงวดนี่เลขประจำเบ้าเท่าพี่น้อง
เอาคือเก่าห่อแล้วเนาะ
ครับ
6
3665ปู
โอ้ยแต่บักสองหนีเนาะ
อ่า
ฉลาดแต่ว่า
อันนี้เป็น
บ่แม่นค่ะปู่665ค่ะ
665ปู
ว้ายมันคือมาสองสันเนาะบันเขียนไม่ก็ได้
เขียนลงไปข้างใต้ไม่ก็ได้ปูนี่เขียนลงไปนี่ก็ได้
บ่มันเรียกกันนั้นสิเราเขาใจอยู่ดอก
ครับผม
เอา
665
ตามสูตรเท่านี้ละยังไงละ
ครับ
ตวงนี่แบบว่างันตวงศูนย์
อันนี้เป็นสูตร3ตัวแนมเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักก็ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่
สามตัวแนว
ครับ889นะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยพี่น้องหลักร้อยบวกแต้มหนึ่งหลักสิบบวกแต้มหนึ่งหลักหน่วยบวก2แต้ม สูตรปู นะครับผม
สูตรโบราณ
สูตรโบราณนะครับ FC ก็ว่าคือหลายตัวแท้เป็นสูตรแนมซื่อๆได้อพี่น้องเด้อ
อันให้สูตรให้เบิ่ง
อันนี้เขียนสูตรให้เบิ้ง
เบิ่งไปอยากไปเฮ็ดก็ไปเฮ็ดเอา
ปูค่ะบ่แม่น3บ่ค่ะปู
นั่นก็
เพราะบวก2 ไหมค่ะ
นั่นนั่นสั่นแล้ว
ครับ
อันนี้ก็เป็นหาดินั่น
003 ครับผม
ค่ะ
มันเป็นเบื่อๆอยู่เนาะมื้อนี้มันสิเรียกที่เขาอีก
<laughs>
<laughs> เอ้ยบ่ได้นอน
227
เจ็ดเนาะบัดเนาะ
ครับผม
ค่ะ
3 3 9 4 4 1 5 5 3มันก็6 6 5เนาะเอาจบอยู่นี่
665 ก็จะลง665พี่น้อง
บ้านนี้ก็
ถ้าตามสูตร
เอา4ทิศ
4ทิศ5 6 7 8
นั่นมาอีกเด้อหาเก้า
9 หา9 แล้วปู
มาอีกแล้วพี่น้องนั่นนั่น
เอา4ทิศมีหา9มี06มี17มี82ท่านผู้ชม
เรียกเอาที่
4ทิศปูกับเขาหาเก้าอีกเด้อพี่น้องงวดที่ผ่านมา
เต็มเต็มเลย
4ทิศเข้า59ตรงๆก็มาหาเก้าอีกบอกงวดเนี่ย
ตรงตรง มาแล้ว
มาที่ปู ออกแล้วออกอีก
มันไปบนนี่บัดมันมาล่างบัด
ครับ
บ่ให้หลายดอกบัด24 สินั่น
ผมก็มักไปแล้วพี่น้อง
มันสิไล่ตา
06 กับ17 เอา
บาทนี่3ตัวของ4 ตัว
ชุด 4ตัวนะครับสูตร4ตัวของปูเลขวิ่งนี่ก็แม่นเด้อท่านผู้ชม
ตัวนี้ก็
นี่ครับปูให้วิ่ง7กับ9มา9นะครับเดี๋ยวจังเบิงได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวบอทอให้เบิง
ขีดอันนี้ก่อน
ครับ
เขาเฮานะเอกลักษณ์ ลงท้ายด้วยคาถา
ครับ
นะ โอ้ยใครดอกโศกมานขั้นอ่อนอยู่ดีไม่แห้ง สี่ตัว
9 0 2 3
ไปวิ่งเอา เรียกวิ่งเด้อวิ่ง ใส่
จับ4ตัวนี้ใส่กันเลยพี่น้อง
บางเทียมันก็มานำกัน
มาน้ำกันมา3ตัวกับมาได้ปู นะครับช่วง
บางเทียก็มานำกันสามตัว
ครับ
เอา ร่มยัง
บ่ต้องตีได้ปูเขียนวิ่งซะนี่ครับปูใจวิ่งตัวใดครับผม
วิ่ง
นี่พี่น้อง ปูเด่นให้ตัวใด
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งเก้า
9มาอีกบ่ปู
มา
เก่าตัวเดียวเลย
เก้าตัวเดียว
ครับ สูตร4ตัวมาได้3ตัวมาได้2ตัวได้พี่น้องเด้อ นะครับปูให้วิ่งวิ่งเก้ามีเก้ามี0มี2มี 3 ครับปู
จับคู่เนาะ 59
เอาอีกบ่ปู
เอา
เอาอีกปูว่า
แล้วก็ 17
ครับ ครับผม
17 15
ครับ
51
ในชุดนี้บ่จับบ่ปู
มาสิมาดิ
ชุดวินนี่บ่จับบ่ปู
เดี๋ยวจับอยู่แถวล่างยานไปล่างนะบัด
ครับผม
ยานไปล่าง15 59 58 57ลดลงจังหน่อย อ่านมาสี่ เรียกมันที่มาสี่แล้วนี่แหละเนี่ยมันกัน
ครับ
บาทนี้ก็ เอา39
ครับ แต่วิ่งก็มี3 9แล้วก็
23นี่เรียกรถไฟใหม่เพื่อไปตรงกับเขาดิ
อันนี้เดี๋ยวปูบอดวินใส่ป่ะครับผม
ใส่8 4 8 8 7
29บ่ปู ครับผม
90
ครับ
โอ้ศูนย์มากโอ้
เด่นเก่าเด้ปูเด่นเก่า
เก้ามันต้องมาก93 39ต้นก็มันดีมากไปเลย75ตัวนี้มันเดียว
ตัวนี้มาได้บ่ปู23 20
มาได้32 23
ปูว่ามาได้ท่านผู้ชม
23 91 81มันสิลดแต้ม ไป81มันปูมาก17 18ดีนี่เลข81ปูมากตัวเดียวนี่เลขกับ59
เอาครับ
งามบ่ เพราะว่าก็วิ่นเอาก็ได้นี่มันเห็นอยู่นะ
ครับ
เพราะมันมาเก่าหนึ่งอยู่ตัวนี้
ดาวินถ้าบ่จับนี่เพิ่นก็บ่เอานำดิปูเพิ่นจะเบิ่งตัวที่ปูจับให้เด้
มันมาโค้ง ที่ อันนี้ละเอาจับอันนี้ละเอาหมานแล้วละถืออะไรอยู่นี่
นะครับท่านผู้ชมปู เอาตัวที่ปูมักนะครับตัวที่ปูเน้นตัวที่ปูลงให้นั่นแหละครับผมแต่ว่าถ้าชุดบ่จับให้เพิ่นก็บ่
เอา
เอานำเด้พี่น้อง เพิ่นเบิ่ง
สามตัวบ่
ครับ
สามตัวกัน257แล้วก็3 5อัน93นี่กันเอาหยังเนาะหลักร้อยเนาะ3993 7มันมาหลายแม่นี่ก็คุยว่านี่7มันมานี่บ่นี่
ครับ
นี่ เด็กมันสิหนี7บ่ได้เลย7กับนี่ แล้วก็เอา2 5 7 8 4 7เอาใส่8นั่นกัน
FC ก็จะว่าคือบทตรงสองตัวที่ให้ไว้ละปู
ว่ามันสลับกันน้ำซุ่มนี่น้ำนะซุ่มนี่วิ่นเอาก็ได้แต่ว่าผู้มักไปเส้นซี่อยู่นี่
<laughs> FC เพิ่นกันเบิ่งอยู่ได้ปูเอ้า
ผู้ที่เรียนไปซี่ดีบัดนี้บัดเปิดมันปูอันนั้นว่าผู้ที่เอาไปซี่8 9 9 5เราเอาอยู่8 9เอา3 0 3บ่มัก0บาทงวดนี่92
สองตัวปูเน้นคู่ใดครับสองตัว
เม่น17กับ
บ่จับใส่ไอ้สองตัวบ่ปูสามตัวนะ
เนี่ย
วงสองตัวนะครับปูเน้นตัวใดครับผม ชุดสองตัวไหมครับผม
โอ้เนี่ย
เอาสีแดงสีแดงวงไหนปู
ปูมักตัวนี้นี่
ครับผม
มัก17นี่
ครับ
กับ51
ครับ อากระบอกวงหัวปูนะจังไตนะครับผม
51มันสิมาสี่
บ้านนี้ครับอันนี้ไหมครับไอ้17ยงไตนะครับผม
โอ้นี่ที่ เลขมันสิมาสี่ที่เบาเท่าว่า
ครับ
มันสิไปจังซั่นนี่เลข
อืม
มานี่ไปจังซี่กับนี่ตัวนี้กันบ่ตัวมาตัวนี้กับตัวนี้ก็มันสิออกเสียงกันจังซี่ไปจังซี่ที่บัด
ครับ
นี่
มันแมนอยู่แต่ว่าปู <laughs> ก็คือจับตัวอื่นให้ท่านผู้ชมเดี๋ยว FC เพิ่นจะงงนะ
แต่ว่าอันนี้เพิ่นนั่นเอา
ครับ
ตัวนี้ก็มากอยู่นี่
อ่า
นี่ตัวนี้ก็ได้นี่
เอานะครับ
นี่ มันบ่มาซุ่มนี่ซุ่มนี่ย่านไปล้างนี่
ครับผม
ซุ่มนี่ไปบนนี่ ปูคิดว่า
เอาสามตัวมีตัวใดแน่ปู
478
ครับ
251 215มันใจสองตัวนี้ เนี่ย มันบ่ออกหลายตัวดิเลย
ครับผม
เนาะแม่หมู
จ้า
ว่างามก็ยังออกหาเก้าตัวเดียว <laughs> นี่ว่าซั่น แต่ว่าคิดว่าปู่ขึ้นมัก
อ๋อปูมัก17ป่ะค่ะ
17กับ
ครับ
ค่ะ
51กับ57 58หมู่นี่ล่ะ
หนึ่ง
ซุมนี้มันสิมาติดแตะเก่านะคิดว่า
ครับเอาสามตัววงตัวไหนปู
สามตัว
ครับสีแดงวงไหนปู
นี่แดงเนาะ251
ครับผม
257เพราะว่าเจ็ดมาหลายตัวเหลือเกินไหม7 7 7
เอานะครับท่านผู้ชม
ใส่คาถาไหมคะปู
เอา
คาถาบานี่ <laughs> ลงห้องอีกเนาะเบาเท่า มันบ่มาแล้วมันสิบ่มาอันนั้นนี่ บานี่ยามมันมาอันมาก็มา93 92เท่านั้นเรียกซุ่มนี่
ครับ
รวยเหมือนเดิม รวยไม่เลิก มันเข้ากับเฮาบ่แน่บ่ล่ะ <laughs> คือไปแต่เจ้าของมันบ่ เก้าหายาป่าของเฮาอะนะมันเรียกรักเบาเฒ่า <laughs> เอา เรียกเบาเฒ่าตัวนี้บ่เนาะ
เอาแคปหน้าจอครับท่านผู้ชมนะครับงวดวันที่ 16 ตุลาคม
6
2567 งวดที่ผ่านมาเนี่ยครับผม 59 นะครับ59 ตรงๆ ชุด 3 ตัวปูวงให้2 59 59 มาล่างนะครับ เอาพี่น้องปูให้แล้วไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่นะครับ ปูเน้นคักๆก็ขึ้น 17 กับหา1นะครับสูตร4ทิศ59068217 นะครับแต่ว่าเลข4ตัววิน ผู้ใดมักสูตร4ตัววินก็9023 นะครับ 2ตัวมี 59 59 จะมาอีกบ่ปูนะครับ59 17 51 57 39 29 23 81 นะพี่น้อง
ยังไงมัน
ปูเน้นปูมักคัก17 กับหา1นะครับผม
สายปู
นักอยาก
ท่านผู้ชมนะครับ
นี่นักใส่ซุ่ม
39 29นะครับ2381นะครับชุด2ตัวปูวงให้17หา1แล้วก็39เด้อพี่น้องเด้อ นะครับหรือผู้ใดมัก4คู่สูตร4ทิศก็มี5906 8217นะครับหรือผู้ใดจับวินเอาชุด4ตัวมา2ตัว3ตัวนะครับจับวินเอา
ไม่เหมือนเดิม
นะครับ3ตัว257 478 251นะครับปูวงกลมให้257กับ251นะพี่น้องเนาะแต่ว่าปูมาคักๆคือ17 51 39บ่ปู เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่นะครับพี่น้อง กราบขอบคุณขอบคุณปูนะครับผม
งามคือเก่าล่ะเลขก็ได้แต่ว่าปู่ย่ามันบ่มีศูนย์นี่เลขซุ่ม
ครับ เอา พอกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ
89
สวัสดีครับ